ผัวเมียคู่หนึ่งนั่งก๊งเหล้ากันพอเมาได้ที่นี่ก็เปิดฉากทะเลาะกันเลยคือเหมือนกับว่าเมียจับได้ว่าผัวเนี่ยไปมีกิ๊ก ก็เหมือนกำลังเคลียร์ทะเลาะกันอยู่ครับผัวนี่เปิดก่อนเลยเอาไม้กระหน่ำฟาดผัวเมียเมียยอมซะที่ไหนครับไปคว้ามีดทำครัวมาแล้วก็มาแกว่งป้องกันตัว ไปโดนผัว
ค่ะ
บาดเจ็บทั้งคู่นะครับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมา ตำรวจสภ.เมืองระยองนะครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนใช้อาวุธทำร้ายกันนะครับในหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลทับมาจังหวัดระยอง นี่ครับฝ่ายผู้หญิงนะครับอายุ 65 ก็มีแผลที่มือสองข้างเจ็บที่หัวครับเพราะว่าโดนผัวเอาไม้กระหน่ำฟาด อีกคนครับนี่เป็นฝ่ายผัวนะครับอายุน้อยกว่าอายุ 50 โดนฟันที่หัวกับข้อมือหลายแผลด้วยกัน ฝั่งเมียครับบอกว่าตอนเย็นผัวก็ไปซื้อเหล้ามา1 ขวดก็ชวนเธอเนี่ยมานั่งกินดื่มด้วยกันนะครับหลังจากนั้นไม่รู้อีท่าไหนไปพูดเรื่องแบบว่าเอ้ยมีกิ๊กเปล่า คือเธอบอกว่าเธอจับได้ว่าผัวมีกิ๊กฮะ ทั้งที่อยู่กินกันมา8 ปีแล้วยังไปมีกิ๊กได้อีกนี่เห็นไหม กู้ภัยพยายามทำแผลให้ครับ โดนผัวเอาไม้ฟาดผัว คือผัวเนี่ยก็พูดทิ่มแทงใจทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็เลยทะเลาะกันรุนแรงโอ้โหนี่ไม้ที่ผัวใช้กระหน่ำฟาดผัวนะครับ นี่ เป็นท่อนไม้ยาวประมาณเมตรหนึ่งได้ ตอนนั้นเธอก็พยายามป้องกันตัวครับ ไปหยิบมีดทำครัวมาแกว่งไปแกว่งมาป้องกันตัวแต่ไปโดนถูกผัวบาดเจ็บเหมือนกันครับนี่สุดท้ายเจ็บทั้งคู่นะนักข่าวบอกว่าโอ้ย ผัวเมียคู่นี้ มันทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้วนะก็ไม่รู้ยังไงของมันคือจะอยู่กันต่อหรือว่าจะพอเท่านี้ก็เดี๋ยวให้เขาไปสรุปกันเองแล้วกันเพราะว่าบางทีนะคนเมาอยู่ เดี๋ยวบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากคบกับคนนี้แล้วแต่สุดท้ายพอสั่งเมา
สั่งเมา
ยังไงต่อ
เรียบร้อยนอนจับมือกันอีกแล้ว
<laughs> เป็นอย่างนี้ทุกคู่เลยจริงๆนะ
ค่ะ